โอเคเจ้าตะกุกตะกักนิดหน่อยแบบว่าอย่างกันนะครั้งแรกนะคะ ก่อนอื่นมันต้องเกิดอย่างนักนะเจ้า หมูที่เฮาคั่วแล้ว ลวนแล้วนะคะ ฮะมันลงไปฮะใส่หม้อหาม กำเดียวเขาจะกลนนะเจ้า โอเค ใส่อย่างแหม ต้นหอมผักชีเนาะ ยำไปเลยบ่ต้องกลัวมันจ้ำเดี๋ยวเขาจะกั้น มะนาวบีบไปเลยเจ้า เอาเม็ดออกให้หน่อย อ้าวเดี๋ยวคนดูจะว่าเอออวย มือกระล่างแล้วนะเจ้า มือยุบในนั่นนะล้างมือกันนะคะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ พริกเจ้า เผ็ดเด้อ อืม ใส่ไปมาอีก่อน ข้าวคั่ว คั่วมาใหม่ๆหอมๆอีแม่คั่วมา น้ำมะขามเจ้า ว้าย จะมาเตอะเสียดาย <laughs> ถอกใส่นักไปหน่อย รสดีเจ้า ผงชูรสเจ้า คุณแม่เอลซ่าเจ้า กำนั่นกันยำเลยเจ้า กั้นเลยนี่อย่างยาก เอาอย่างมันยากขนาด ยำไปเลยเจ้าไม่ต้องกลัวมันจ้ำ พ่องเอาหอมรวยตั้งหน้าโอ้มันจะไปหอมยังยำไปเลย ต้องกลัวเจ็บเจ้า จิ้มสักน้อยก่อน จางส้มจางเค็ม น้ำมะขามต้องเข้าน้ำมะนาวต้องมา เผ็ดแล้วเจ้า วอ ล้างส้มไปหามากา จะรักฉันก็ไม่รัก ข้าวคั่วอีแม่นี่เด็ดแต่แต่ ตั้งน้ำปลาใส่เหี่ยน้อยเจ้าให้มันแล้วใจ ไปใส่นักเดี๋ยวมันจะเค็มแก่ น่องนี่ กับข้าวนี่ติดเกมน้อยเด้อเดี๋ยวนี้น้อยลงละ เอาเลยยำเลยกับนั่นน่ะ กินน้อย เอา เอาข้างห้องนี้ตีแจ้งแล้วเจ้าเดี๋ยวนี้เคาะดังก็แก๊ก อ๋อ ล้ำแล้วนี่แบบมีไหนแล้วเจ้าธนาสีตีหีลงมาเนี้ย โอเคเจ้าเจ้าใดกะขอลาไว้กันมาอี้ก่อนนะเจ้าเมนูหน้าปะกันไหมเจ้าบ๊ายบายปิดกล้องตั้งใด